สวัสดีครับ JC BADMINTON สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำสินค้านะฮะ แล้วก็มีทั้งรีวิว Unbox รองเท้าแบดมินตันยี่ห้อ MAXBOLT รุ่น COMFY + กันครับ โอเคฮะ นี่ดูกล่องครับ สวยดูดีฮะ โอเค เรามา Unbox กันครับเปิดมาเราเจอของแถมก่อนเลยฮะ เป็นถุงผ้าอเนกประสงค์ โอ้โห ใบใหญ่มาก ใหญ่มาก ใส่อะไรก็ได้ฮะ ใส่รองเท้า ใส่ผ้าเปียก ใส่ได้เยอะมากเลย ใหญ่จริงๆ โอเค ต่อมาเรามาดูตัวไฮไลท์กันนะครับ เป็นรองเท้าแบดมินตัน COMFY + ดูสองข้าง
สี
รุ่นที่เรามา unbox เนี่ยครับ จะเป็นสีกรมนะฮะ Navy Red นะฮะ แล้วก็มีอีก2สี จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีฟ้าส้มครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของรองเท้าตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นรองเท้าที่สวมใส่เล่นแบดมินตันสำหรับคนที่หารองเท้าราคาไม่แพงคุณภาพดีนะฮะ จุดเด่นไฮไลท์ของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ insole ครับ insole เนี่ยจะเป็นวัสดุ EVA ฮะ ก็ช่วยในเรื่องของการ support ส้นเท้านะฮะ เดี๋ยวเราเอาตัว support ออกมาดูกัน ฟึบเดี๋ยวนี่ครับ นุ่ม นุ่มมาก นี่ เดี๋ยวให้ดูเนื้อใกล้ๆฮะชัดแจ๋ว โอเคฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการตัดเย็บตัวรองเท้ากันครับ หน้า COMFY + นะครับ ก็จะทำมาจากวัสดุพวก Fabric Mesh นะฮะ พวกนี้ทำมาจากผ้า ข้อดีคือระบายอากาศได้ดีครับ แล้วก็มีความสวยงามคงทนนะฮะ ในส่วนของหน้าเท้าด้านในเนี่ยก็จะทำมาจากหนังนะครับ มีรูระบายอากาศนะฮะ ในส่วนของช่วง round shape อะครับ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นวัสดุที่หนาเป็นพิเศษหน่อยฮะ ป้องกันการลากเท้า จากเวลาที่เราตีแบดมินตันเนี่ยฮะโอเคฮะ ในส่วนของ midsole ครับ ตรงด้านฝ่าเท้าเนี่ย ก็จะมีวัสดุที่ป้องกันข้อเท้าพลิกเนี่ยครับจะบิดตัวไม่ค่อยได้นะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว โอเค ในส่วนของฝ่าเท้านะฮะ หน้าเท้าก็จะเป็น non marking ครับ เล่นในคอร์ต indoor court นะฮะ แล้วก็ตัว ลายของตัวฝ่าเท้าเนี่ยน่าจะเป็นรูปเหมือนกับหกเหลี่ยม hexaglyph น่าจะ เป็นรูปลักษณ์การเคลื่อนตัวรอบทิศทางอะไรอย่างเงี้ยฮะ ในส่วนของส้นเท้า ตรงนี้ค่อนข้างแข็งฮะ ก็ป้องกันเรื่องของข้อเท้าพลิกได้ครับจากเอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายพลิกอะไรอย่างเงี้ยฮะน่าจะ safe ได้พอสมควรเลย เนี่ยครับ ก็ถ้าใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้ก็สามารถติดต่อผ่านทาง JC Badminton ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ